ครับ เมนูถัดไปนะครับจะเป็นเมนูอื่นๆนะครับ คลิกเข้าไปก็จะมีตรงส่วนของการกำหนดสิทธิ์ให้พนักงานนะครับผม คลิกเข้าไป พอเข้ามาเสร็จแล้วกดปุ่ม Search ขวามือด้านบนนะครับ ก็จะมีรายชื่อพนักงานที่เรา add ไว้ก่อนหน้านี้ตรงส่วนของเมนู Config นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วก็คือหน้านี้สามารถที่จะกำหนด username password ในการเข้าใช้งานโปรแกรมของพนักงานของเรานะครับ Level ถ้าเกิดเป็นพนักงานทั่วไปก็เลือกเป็นอันล่างสุดเลยก็ได้นะครับ สมมุติเราตั้ง username password ให้เขา ง่ายๆ ก็กดโอเค แค่นี้พนักงานของเราก็จะมี username password ในการเข้าใช้งานโปรแกรมนะครับ อีกอันนึง change your password ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดพนักงานเขาต้องการจะเปลี่ยน password ก็ให้เขาเข้ามาที่เมนูนี้นะครับ ด้วย username password ที่เรากำหนดให้นะครับ แล้วก็ เขาก็มากด change นะครับ แล้วก็สามารถ เข้ามาใส่ username password ที่เขาต้องการจะเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ใส่ password อันเก่า แล้วก็ตั้งใหม่ได้เลย แล้วก็กดโอเค อันนี้คือการเปลี่ยน username password นะครับ โอเค ทีนี้ลงมาด้านล่างนะครับ ปกติถ้าเกิดพนักงานเรามีหลายคนแล้วก็คลิกที่ชื่อเขาก่อนนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็คือสิทธิ์ที่สามารถให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการให้เขาสามารถที่จะ ทำซื้อสินค้าได้นะครับ ก็นี่ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็ติ๊กแล้วก็แก้ไขใบซื้อสินค้าได้ด้วยนะครับ โอเค ก็พอเลือกเสร็จแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ add มาฝั่งขวาก็คือสิทธิ์ที่เขาสามารถทำได้ที่เราให้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม save เรียบร้อย หรือถ้าเราต้องการจะแก้ไขโดยเอาสิทธิ์ฝั่งนี้กลับมาแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนใจละ เราจะไม่ให้เขาแก้ไขใบซื้อนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็ cancel กลับมา แล้วก็กด save นะครับ แค่นี้เอง พนักงานของเราที่เข้าด้วย username password นี้เขาก็จะสามารถทำแค่ซื้อได้อย่างเดียว โอเค อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดสิทธิ์ให้พนักงานนะครับผม ครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการ backup database กันนะครับ คลิกเข้าไปที่เมนูอื่นๆนะครับ แล้วก็ไปที่เมนูสำรองข้อมูล พอเข้ามาแล้วนะครับ บรรทัดบนสุดตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับ เป็นชื่อ database ของโปรแกรมนะครับ บรรทัดที่2ตรงนี้เราจะเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาไปเก็บไว้ตรงไหน แต่ default โปรแกรมมันก็จะขึ้นมาให้อยู่ใน Drive C นะครับ แล้วก็Program Files Softbox ITECSME แล้วก็ folder backup แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็คลิกตรงนี้ครับ backup to แล้วก็ไปเลือก นะครับ ว่าจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน เลือกเสร็จก็กดโอเคนะครับ โอเค บรรทัดต่อมาบรรทัดสุดท้ายที่3เนี่ยครับคือชื่อ Database โดยปกติโปรแกรมมันก็จะรัน auto ให้นะครับ เรียงตามปีเดือนแล้วก็วันที่นะครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ชื่อในการ backup ตรงนี้ครับ โอเคงั้นลองกด backup ถัดมาแล้วก็จะมากด backup ตรงนี้นะครับ ก็รอจนมันขึ้น finish นะครับ แล้วก็กดโอเค แค่นี้เรียบร้อยครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้ว่า ไอตัวที่เรา backup น่ะมันไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วมัน backup สำเร็จจริงไหม นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ไป copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ กดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ หรือว่า My Computer แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปแล้วก็ Enter มันก็จะเข้าไปในนั้นเลยไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปทีละขั้นตอน ก็ไปดูนะครับ เรียงวันที่ เอาวันที่ล่าสุดขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เรากดเข้าไปมัน ก็จะถูกเซฟไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ Database นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ การ Backup Database